กาแฟเพื่อสุขภาพเหมาะสำหรับทุกท่านครับ กาแฟแคปโล 1 กล่องบรรจุอยู่ที่ 30 ซอง ขนาด 20 กรัม ปริมาณเยอะคุณภาพครบรสเข้มข้นเต็มกล่อง อร่อยครับ กาแฟแก้วนี้อร่อย 1 ซองทานได้ 2 แก้วกับกาแฟแก้วนี้ ที่มีประโยชน์ต่อทุกท่าน กาแฟแคปโลครับ เพื่อสุขภาพ อร่อย แซ่บอีหลี แก้วนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แคปโล